สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอเรื่อง เทคนิคการแก้ไขปัญหาเมื่อเข้าใช้งาน Rama Application ไม่ได้ วัตถุประสงค์เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าใจเทคนิคการแก้ไขปัญหาเวลาที่ผู้รับบริการไม่สามารถเข้าใช้งาน Rama Application ได้นะคะ กรณีเมื่อผู้รับบริการใส่ชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านเข้าสู่ระบบได้ แต่มีข้อความระบุว่า ให้ผู้ใช้งานติดต่อกับเจ้าหน้าที่เพื่อทำการยืนยันตัวตนก่อนใช้งาน แนวทางแก้ไขคือเจ้าหน้าที่ทำการยืนยันตัวตนดังต่อไปนี้ ให้เจ้าหน้าที่เปิดโปรแกรม EMR แล้วกดปุ่ม KYC และใส่เลขบัตรโรงพยาบาลของผู้ป่วย จุดสังเกตสถานะในจะระบุคำว่า A1 หมายความว่าผู้รับบริการยังไม่ได้ยืนยันตัวตน KYC ในระบบ EMR ให้เจ้าหน้าที่ยืนยันตัวบุคคล โดยตรวจสอบข้อมูลของผู้ป่วยให้ถูกต้อง เช่น ตรวจสอบข้อมูลทางบัตรประชาชนของผู้ป่วย เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการยืนยันตนใน KYC ให้กับผู้ป่วยเสร็จแล้ว ให้ผู้ป่วยออกระบบและเข้าระบบใน Rama Application ใหม่อีกครั้ง ผู้ป่วยสามารถเปิดใช้งาน Rama Application ได้ปกตินะคะ จุดสังเกตคือเมื่อได้ยืนยันตัวตนใน KYC สำเร็จแล้วสถานะใน Rama Application จากคำว่า A1 จะเปลี่ยนเป็น A2 ค่ะ กรณีเมื่อใส่ชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านเข้าสู่ระบบได้ แต่มีข้อความระบุว่า ท่านได้ทำการยกเลิกการใช้งานแอปพลิเคชันไปแล้วกรุณาติดต่อเข้าหน้าที่ แนวทางแก้ไขคือเจ้าหน้าที่เข้าโปรแกรม EMR เข้าเมนู KYC ให้ทำการยืนยันตัวตนและตรวจสอบข้อมูลของผู้ป่วยให้ถูกต้อง โดยตรวจสอบจากบัตรประชาชนของผู้ป่วย จุดสังเกตคือสถานะใน Rama Application ของผู้ป่วยจะระบุว่า A3 ซึ่งความหมายคือ ผู้ป่วยได้ยกเลิกการใช้งาน Rama Application แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ทำการแก้ไขสำเร็จ สถานะใน Rama Application ของผู้ป่วยจะระบุว่า A2 ซึ่งจะใช้งานได้ปกติค่ะ กรณีเปิดหน้าจอ Rama Application หน้าจอค้างไม่สามารถเข้าสู่เข้าระบบได้ และได้เช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็พบว่าสัญญาณปกติใช้งานได้ปกติ แนวทางแก้ไขคือให้ปิดหน้าจอแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่ค้างไว้เนื่องจากการเปิดแอปพลิเคชันหลาย ๆ แอป แล้วไม่ได้ปิดแอปเมื่อใช้งานเสร็จ จะทำให้เข้าใช้ Rama Application ไม่ได้ หรือใช้เวลาในการโหลดนานกว่าปกติ เมื่อปิดแอปพลิเคชันหลาย ๆ แอปแล้ว ก็สามารถเข้าใช้งาน Rama Application ได้ปกติค่ะ ขอขอบคุณนะคะ